หนัก 90 กว่า แล้วหกล้มตกบันได
อ๋อ
ด้วยความอ้วนของตัวเอง รวมทั้งโรคต่างๆ รุมเร้าเธอ
ค่ะ
และมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
นี่เลยทำให้เธอเกิดแรงบันดาลใจว่าไม่ไหวแล้วนะ
ค่ะ
เราต้องลดน้ำหนักแล้วล่ะ
อืม
ไปพบกับผู้หญิงคนนี้แล้วเธอใช้วิธีการวิ่งหนีโรค
อ๋อ
ทำอย่างไรเชิญชมค่ะ
แรงบันดาลใจก็คือว่า คนใกล้ตัวนะคะ เจ็บป่วย แล้วก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งและทีนี้เนี่ย เมื่อ6 เดือนที่แล้วพี่ ไม่สบายนะคะไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินได้โอ้โหพี่แบบใช้ชีวิตที่แบบนาฬิกาชีวิตแปรปรวนหมดเลยเวลาที่ควรจะนอนนะคะก็ไม่ได้นอนนะคะก็แล้วก็เวลาที่จะกินก็กินไม่ถูกหลัก คุณหมอบอกว่ามีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งที่สูงมากนะคะเพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ทีนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายว่าเราจะเป็นหนึ่งผู้รอดชีวิตก็เลยฮึดสู้ขึ้นมาลุกจากที่นอน ขึ้นมาเดินแต่ช่วงแรกๆอ่ะเดินไม่ได้เลยนะคะต้องไปหัดเดินในน้ำก่อนนะคะเพื่อพยุงตัวหลังจากนั้นก็เดินได้แค่โลเดียวเก็บการเดินมาเรื่อยๆตื่นแต่เช้าเดินจนร่างกายเริ่มฟื้นฟูขึ้นมาได้ก็ใช้โยคะควบคู่กันไปด้วยหลังจากนั้นก็เริ่มวิ่งของพี่จะไม่ใช่วิ่งแบบว่าเร็วเพื่อแข่งขันแต่จะเป็นการวิ่งเพื่อทำสมาธิให้กับตัวเองด้วยเป้าหมายคือจะไปมาราธอนให้ได้ในครั้งหนึ่งของชีวิตการวิ่งเนี่ยผู้หญิงไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะน่องใหญ่นะคะไม่ใหญ่เลยนะคะแต่จะกระชับแล้วก็จะทำให้รูปร่างเรา fit and firm แล้วก็เรื่องจิตใจสำคัญหมอที่ดีที่สุดอยู่ในตัวเรานะคะปลุกหมอในตัวเราให้ตื่นขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูเยียวยาร่างกายของตัวเองไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวของเราเองนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณพัชรมนเนมิราชหรือว่าคุณกุ๊กกี้นั่นเอง